ไม่ได้เ้าได้ม,มาเฮ็ดขา้าวซอยเค้กไก่นี่คะ่ะเนาะเขามาเฮ็ดไก่อุ้บมก่อนคะ่ะอุ้บเค้กไก่นี่คะ่ะเนาะมากัดตืจาจ้อวจังเดินทันห้าวเดมาซับไก่ยิ่ก่อนคนะ่ะเนาะซับไก่กจังสงไก่หาซอยซอนคือซ้มพักหมียิ่งไงคะ่ะไก่ยิ่งซับย่อเดม,มาใส่ในหมอ้อนใส่ในหม้อจะไหนเลยแล้วก็เดม,ม่าซอยเหมือนคือซ้อม,มพักหมีกันคะ่ะ ไอ้ซอยมันผสมพักหมิงใส่ร่วมกันค่ะเนาะเอาซอยยอะก็ไในก็ไือใส่ในหม้อไก่ค่ะเนี่ใส่จอมกันให้หนาค่ะเนาะใส่จอมกันมดๆให้ไหนเดี๋ยวมาปรุงเครื่องอันตั้งสุดใส่หมิ่นยลก็ไอหยองเลยคะ่ะสีผสมอาหารเกลือค่ะผงปลาค่ะ ขนนลเอ้ยรสด,ดีหรือว่าพงไก่นในเนะน้ำมันค่ะใส่ครบเมื่อเราคนให้เข้ากันค่ะคนเข้ากันยาวก่เปิดแก๊สค่ะเนาะ เขาเตตังให้ปนเหลือเราจ่องไมากคนคนาะหลอใกล้คนขนาะดเพเฮคเคเขาซ่อยในขนาะดเหลือลราเขามาคน้นเต้ตันผมพังไว้กับ เอามาคนแทงกัมกันไม่เดียแทงน้ำเหมือนแน่เด้ยแทงน้ำเนี่ย ก่นเามาจากห้องเฮียนสิ่งหลังสิ่งหลังเตีใจนี่คะ่ะเอตเตเฮ็ดเฮ้ร์นอ่อนๆให้น้ำเฮียงกลมใจค่ะทั้ง์อ่นๆคะ่ะตั้งไว้ก่อนค่ะเหลือไหนฮอตเตยมากคนกันเลย ก็หนึดหนึเอามาคดซพักหนีให้ันเลี้ยวต้องกัขนาดตั้งให้ทึ่งให้นำก้อนแห้งขนาดนั้นไปอันนี้นเลยเขาลุแคบไ่ต้องแคบเป็นสองก้อนใ่ไมหั่นตั้งหันยยกใส่หม้อก่อน แห้งขนมแหงแกข่มใจเราค่ะแหง่น่มืนค่ะทุกมือมันนี่ก็ไม่อ่อนมน้มนะะหมตมือเข้าตังนั่นอีกใกล้นใกล้นเห็นื้นที่เดีวนเราก็ม่ได้อนนเลยเข้มคนลูกกัดตวจํำจ นี่นค่ะเนาะหอมเอมต้องใส่น้ำคะ่ะใครใส่น้ำก็ไรแต่เขาไปตม้มน้ำใ่ใส่ตั้งหลังน,น,นะคะในยักษ์อันนี้เด็กเขาไปไปิ้งไฟเลยสร้อยพังหมี่พักกีงแหววคะ่ะเนาะในคะ่ะเขาสอยเหลืองเขาสอยเหลืองเคไก่ตีเฮ็ดมืะกายนันค่ะเนาะเขาขอก็มันหลบหลบเขาสร้อยแล้วก็หลบพักใส่อินคะ่ะอยากษ์ก็มีน้ำพริกน้ำ น้ำพริกมัเคือส้ม่น่ะเนอเยอะก็มักพริกโคมักพริกผงผักขอผักกี้เนี่ยค่ะเยอะก็ซิ่วซิ่วลำหางหวานคนค่ะกินกำนังป้องให้นะคะ่ะมักกากิกนข้าวส้อยจอมกันค่ะพี่น้องเขาคะ่ะ